ครับนะครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะรีวิว แก้ไขเนาะรถ คันนี้แจ๊สนะครับ ตัวนี้ก็เรียกอะไรนะ F อะไรนะ F E มั้ง
SG
จำไม่รู้ F อะไร
2013
ที่2013นะครับ คันนี้มาด้วยอาการของรถเลยไม่เห็นรถก็คันนี้มาด้วยอาการเข้าเกียร์กระตุกนะครับแล้วก็สะดุดนะครับตอนน้ำมันไม่เต็ม นะครับก็อาการลักษณะเนี้ย99% ก็เกิดจากระบบจุดระเบิด นะครับระบบจุดระเบิดที่ว่าเนี่ยอันดับแรกเลยที่เราจะต้องตรวจก็จะเป็นระบบของหัวเทียน นะครับเป็นอันดับหนึ่งนะครับรองมาก็จะเป็นระบบคอยจุดระเบิดนะครับแต่ต้องไล่มาด้วยอันดับหนึ่งก่อน นะครับคันนี้ก็รื้อออกมาก็ตรวจสอบก็เจอเป็นหัวเทียนเขาเจ้าของเก่าเขาใส่มา จากอูนึงนะครับซึ่งมันเป็นเบอร์ K16 ซึ่งไม่ใช่เบอร์ของ Toyota นะครับแล้วหัวเทียนก็ไม่ได้เป็นสเปคของไอ Honda ด้วยเป็นสเปค Toyota ด้วยนะครับแล้ว Honda ตัวเนี้ยทางโรงงานก็ require ค่าค่อนข้างสูงเป็นถึงอิริเดียมเลยหัวหนึ่งประมาณ500กว่าบาท นะครับแต่จริงๆเราสามารถใส่เป็นแพลตินัมได้นะครับแต่ว่าต้องเป็นของแท้นะแล้วก็คันนี้เราได้เปลี่ยนแล้วก็อาการก็จะหายไป ครับที่เจอปัญหาบ่อยคือบางคนไปเปลี่ยนหัวเทียนมาแล้วทำไมมันเขาบอกน้ำมันไม่เป็นแก๊สเป็นแล้วก็จะมาโทษช่างแก๊สต่างๆนานาเนี่ย บางช่วงบางสัปดาห์เนี่ยช่างเปลี่ยนหัวเทียนให้กับลูกค้าไปถึง 4-5 ชุด before after กับคนละคาบางคนบอกเพิ่งเปลี่ยนมาเนี่ยเขาบอกคุณจะเชื่อผมหรือคุณไม่เชื่อ บางคนถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมเปลี่ยนคอยคุณนะคอยลูกละ 3,000 ก็เปลี่ยนหัวเทียนชุดหนึ่งไม่ถึงพันจะเอาอะไรเขามาเชื่อผมว่าผมเปลี่ยนให้เสร็จปุ๊บหาย ไหนต้องเปลี่ยนคอยอ่ะเลยไม่ต้องเปลี่ยนเลย ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางช่างจะเจออุปกรณ์เยอะแล้วทำไมอู่ทั่วไปรถยนต์เขาไม่รู้เพราะตอนใช้น้ำมันเบนซินเนี่ยหัวเทียนคุณเป็นปลอมหรือไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยมันยังไม่ออกอาการในขณะที่ใช้น้ำมันเบนซินนะครับจะออกอาการที่ตอนใช้แก๊ส นะครับช่วงนี้ระบาดมากระบาดหัวเทียนปลอม ทุกแบบเลยนะหัวเทียน standard ธรรมดาที่เป็นแพลตินัม อิริเดียมเมื่อโดนกันหมดเลยนะครับยันหมดเลยแล้วคอยมีปลอมด้วยล่าสุดก็เจอลูกค้าไปซื้อคอยโตโยต้าแท้มาเลยนะ แต่แล้วแกก็เลยไปเบิกศูนย์มาศูนย์ยังงงเลยมันไม่เห็นมันเหมือนกันเลยเว้ยอะไรเงี้ยนะมันไม่เหมือนก็คือปลอมหมดเลยแต่ตาโตโยต้าเลยนะอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังช่วงนี้สถานการณ์ช่วงเนี้ย ระบาดมากนะครับแล้วถ้าใครเป็นสาวกใช้แก๊สเนี่ยจะมีปัญหามากเลย แล้วบางคนเนี่ยพอมาเปลี่ยนไปแล้วแล้วมันไม่หายเนี่ยก็จะโทษนู่นโทษนี่เปลี่ยนยกชุดเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่แล้วเสียเงินไปกันใหญ่เลยลามปามไปเรื่อยเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นอุทาหรณ์นะเป็นข้อมูลแชร์ลิงก์ไว้ในนี้แล้วกัน นะไม่แน่ใจไม่ต้องคิดเองนะขับมาเดี๋ยวช่างตรวจสอบเช็คให้ก่อน นะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นกรณีนี้เหมือนกันทุกกรณีนะครับเพราะฉะนั้น จริงๆต้องตรวจหน้างานก่อนนะครับใครมีอะไรใช้รถอาการไม่ดีสะดุดกระตุกใช้งานไม่ดีนะครับมันมีบางทีมีปัจจัย ร่วมมันไม่ได้ปัจจัยเดี่ยวด้วยนะครับก็โทรมาช่างเสริฐ 0894599195 เน้นโทรนะครับมาพิมพ์มาว่างก็ตอบไม่ว่างก็บางทีมือไม่ว่างก็ไม่ได้ตอบ นะครับวันนี้ก็เสร็จ ส่งงาน หนึ่งคันนะครับก็จริงมีหลายคันเมื่อสักครู่เสร็จเป็นหนึ่งคันละแต่คนละยี่ห้อแต่ไม่ได้มี นะครับมานี่เดินเบานี่อย่างสั่น เข้าแก๊สนี่เละเลยกลับไปนี่นิ่งกิ๊บน้ำมันแก๊สเหมือนกันเดะเลย นะครับแต่คันนั้นต้องมาแก้ไขในเรื่องของวาล์วใหญ่นะครับ โอเคต่างกรรมต่างวาระนะครับใครมีอะไรก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับก็มาชมย้อนหลังแล้วกันเพราะช่าง แว่นตามันมองระยะใกล้ไม่ค่อยถนัด โอเคนะครับสวัสดีครับ